มาเลยจ้า
พี่เหมียวหนูมีเรื่องจะปรึกษา
อืม ได้สิมาเข้ามานั่งก่อน
เนี่ยพี่เหมียวแม่หนูอะโดนเจ้าหน้าที่ศาลปกครองเรียกเงินเป็นแสนๆเลยนะพี่
เฮ้ย จริงดิเขาเขากล้าเรียกขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยนี่มันเข้าข่ายการทุจริตเลยเนี่ยแล้วแอมมีหลักฐานปะ
จริง อืม โอ้ยหลักฐานนะมีแล้วหนูควรจะทำยังไงหนูควรจะแจ้งต้นสังกัดเขาเลยดีไหมคนแบบนี้เราไม่ควรเอาไว้นะ
เรื่องเนี้ยพี่เห็นด้วยเลยนะ เราต้องแจ้งแล้วแหละ
อืม
อืมแต่เห็นว่าช่วงเนี้ยเขาเพิ่มช่องทางการแจ้งเบาะแสเพิ่มขึ้นแล้วนะ
อืม
พี่เหมียวเคยเห็นตรงส่วนรับฟ้องอ่ะกับที่สำนักประชาสัมพันธ์อ่ะเขาจะมีแผ่นพับอะ คิว อาร์ code ให้สแกนแจ้งเบาะแสอยู่นะแก
แต่ว่าหนูไม่อยากไปศาลนะดีถ้าไปศาลก็เห็นหน้าหนูหรือถ้าหนูจะโทรศัพท์แจ้งเนี่ยหนูจะแจ้งรายละเอียดยังไงมันมีช่องทางอะไรที่แบบสะดวกกว่านี้ปะ
อืม มีนะมีอยู่
หรอแล้วยุ่งยากไหมพี่
อืมไม่ยากเลย
ทำไงอะคะ
นี่เราอยู่หน้าคอมแล้วใช่ไหม
โอเค
นี่เราก็แจ้งกันตรงนี้แหละแจ้งได้ทางนี้เลย
อ่ะ งั้นจัดเลยมา
โอเคมาเข้ามา อย่างแรกนะแอมก็เข้าเว็บไซต์ของสำนักงานศาลปกครองเลยนะ
อืม
แล้วก็จะเห็นช่องทางแจ้งเบาะแสการทุจริตแถบสีฟ้าที่อยู่ตรงทางด้านขวาของหน้าจอ
อ๋อ
กดคลิกเข้าไปเลยเนาะ ทีนี้พอพบหน้าจอระบบแจ้งเบาะแสการทุจริตของบุคลากรสำนักงานศาลปกครองนะแอมก็คลิกที่แถบสีแดงเลยนะแจ้งเบาะแสการทุจริตตรงนี้แล้วไม่ต้องห่วงนะข้อมูลของแอมจะถูกเก็บไว้เป็นความลับอย่างที่สุดเลย
อืม
ถัดมานะเขาก็จะมีคำแนะนำการแจ้งเบาะแสการทุจริตนะแอมก็อ่านคำแนะนำให้เรียบร้อยนะแล้วก็กดคลิก ที่แถบแจ้งเบาะแสเลยจ้าก็จะมาถึงขั้นตอนการกรอกข้อมูลตรงนี้
อืมถึงตรงนี้หนูก็กรอกข้อมูลเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่กรอกไปเลย แล้วก็แอมต้องไม่ลืมนะไอ้พวกพฤติการการกระทำความผิดอะวันเวลาการกระทำความผิดแล้วก็อย่าลืมระบุพยานหลักฐานที่สามารถยืนยันหรือสนับสนุนการร้องเรียนของแอมด้วยแล้วถ้าเกิดว่ามีพยานบุคคลที่รู้เห็นเหตุการณ์นะแอมก็ระบุไปด้วยเลยว่าพยานคนนั้นคือใครรู้เห็นยังไงนะแล้วถ้าเกิดก่อนหน้านี้แกเคยเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนที่หน่วยงานอื่นแกก็ต้องระบุไปด้วยนะ
อืม อ๋อ
ว่าร้องเรียนไปที่ไหนนะแล้วผลเป็นยังไงแล้วก็ถ้าเกิดต้องการติดตามสถานะของเรื่องนะว่า ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วก็อย่าลืมใส่อีเมลลงไปด้วยใส่ลงไปเลย
อืม
เขาก็จะแจ้ง ความเคลื่อนไหวให้ทางอีเมลเป็นระยะ
อ๋อพอกรอกข้อมูลเสร็จเนี่ยหนูก็ใส่รหัสยืนยันใช่ไหมคะแล้วก็คลิกแจ้ง่เบาะแสเลย
อืม ใช ใช่จัดไปเลยจ้า
อ๋อ แล้วถ้าสมมติว่าหนูมีไฟล์เอกสารแนบเนี่ยหนูก็กดเลือกไฟล์เลยใช่ไหมคะ
ใช่กดแนบไฟล์ลงไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าแอมอยากส่งเอกสารหลักฐานภายหลังทางไปรษณีย์นะเพราะว่ามันจะสะดวกมากกว่าหรือว่าเอกสารมันเยอะจัดนะก็คลิกที่ช่องส่งหลักฐานภายหลังตรงนี้เลยนะ
อ๋อ
นั่นแหละ ซึ่งหลังจากที่แอมแจ้งเบาะแสทุจริตผ่านระบบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ระบบก็จะแจ้งรหัสติดตามมาให้ทางอีเมลที่แอมเป็นคนกรอกไปนั่นแหละอืม
อืม อืม
ซึ่งแอมนะก็จะต้องเอารหัสติดตามตรงนี้นะหกหลักเนี่ยแหละ ไปใส่ไว้ที่หน้าซองเอกสารที่จะส่งพยานหลักฐานด้วย
แล้วถ้าหนูอยากอยากจะส่งเอกสารเนี่ยต้องจ่าหน้าซองมาที่ไหนอะพี่เหมียว
ก็ส่งมาที่สำนักกฎหมายสำนักงานศาลปกครอง
อ๋อ
หนึ่งสองศูนย์ หมู่ สาม ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วก็ง่ายดีเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าหนูจะติดตามเรื่องร้องเรียนของหนูเนี่ยว่ามันถึงขั้นตอนไหนแล้วเนี่ยหนูควรจะทำยังไงอะ
ก็ง่ายๆเลย แอมก็ทำเหมือนเดิมนะ เข้าไปที่เว็บไซต์สำนักงานศาลปกครอง
อ๋อ
กดแจ้งเบาะแสการทุจริตแถบสีฟ้านะ แล้วแอมก็สังเกตเห็นไหม มันจะมีช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้ามุมบนขวาที่เขียนว่าติดตามสถานะอ่ะทีนี้ก็กดคลิกเข้าไปได้เลย
อืม อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอืม
แล้วแอมก็กรอกรหัสการติดตามนะ
อืม
ที่แอมได้รับแจ้งทางอีเมลอะนะ
อืม
แล้วก็กดค้นหาข้อมูล
อืม
อ่า เท่านี้ก็เรียบร้อยจ้ะ
อ๋อ
อ่ามันก็จะขึ้นหน้าจอนี้ต่อมานะ มันก็จะบอกว่าตอนนี้สถานะปัจจุบันของเรื่องอะไปถึงไหนแล้ว แล้วแอมสังเกตดูนะตรงนี้ มันจะมีช่องว่างนะ ที่บอกว่ารายละเอียดเบาะแสเพิ่มเติม
อืมอืม
ถ้าแอมมีอะไรอยากจะกรอกเพิ่มเติมก็ใส่เข้าไปได้เลย
อ๋อเออจะว่าไปช่องทางนี้ก็สะดวกมากเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูจะแจ้งวันนี้เลยละกันหนูจะไม่ยอมไม่ทนอีกต่อไปแล้วแจ้งเลย
อืม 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 ใช่ แล้วก็ไม่ต้องห่วงด้วย
อืม
เพราะว่าเขาให้ความคุ้มครองข้อมูลของผู้ให้ข้อมูลเต็มที่เลยนะ จะมีการปกปิดทั้งแหล่งข้อมูลนะชื่อผู้ให้ข้อมูล
อ๋อ
มั่นใจได้เลยว่าข้อมูลของแอมจะถูกเก็บเป็นความลับที่สุดเลยจ้ะ
งั้นหนูมั่นใจมากเลยว่าข้อมูลของหนูเนี่ยจะถูกเก็บเป็นความลับที่สุดไม่จกตาเลยจ้า
อืม ใช่ แจ้งเลยนะวันนี้
แจ้งไป
โอเคโอเค แจ้งเลย